ผมไอ้ต้นเป็นไร
ต้นขี้แตกครับท้องเสีย
อะ
ท้องเสียขี้แตก
หลายทีไหม
โอ้มันเข้าทั้งทั้งวันนะวันนี้มันเข้าทั้งวันนะ
ฮะ ฮะเขาให้กินดีๆไม่กินไปกินเซเว่นอะไรก็ไม่รู้
ของดีๆพามาให้ไม่กิน
เออ
พี่อะไม่ค่อยดูแล
โอ้โหไม่ดูแล
ทำไมนะพี่ไอ้ต้นมันมาทำอะไรนะ
มาถ่ายรูปอย่างเดียว
ฮะ
มาถ่ายรูปมาเช็คเรตติ้ง
อ๋อเหรอ
เขาจะเลิกเล่นฟุตบอลแล้วก็จะเช็คเรตติ้งอย่างเดียว
จะไปเป็นดาราว่างั้นเถอะ
เอออะไรประมาณนั้นน่ะ
เออนั่นแหละบอกว่าเล่นทะเลนะพุ่งกระโดดพุ่งเหลาพุ่งเหลาพุ่งเหลา
ห้าสิบแปดตลบเลย
กินตลกนะ
สิบแปดตลบ
แล้วเป็นไง
วนเมินแบบบอกเลย แบ็กซ้ายทีมเอเชียหาอะไรเงี้ยขี้ปอดต้องดูตัวอย่างไว้อะไรเงี้ยเออเออป๊อตอะไรเงี้ยเออ
ป๊อตป๊อตป๊อต เออ แล้ววันรุ่งขึ้นตัวเองเป็นไง
ขี้แตก
เป็นไงพ่อต้น
ไส้เบี้ยวแล้วครับตอนนี้ <laughs> โดดเยอะไปหน่อย